ลี่ลี่ลี่อยู่ไส <laughs> ลี่สมซื่อลี่อยู่ไสอ่ะโอ้ลี่สมซื่อเกิน สวัสดีกันครับ สวัสดีครับ First Amp Pro Audio นะครับผมวันนี้ขออนุญาตอัปเดตร้าน
สวัสดีครับผม
dealer นะครับที่มีของในสต็อกสต็อกแบบไหนครับสต็อกเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ power amp นะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับโอ้ร้านที่มีสต็อกแบบนี้นะครับผมร้าน dealer อ่ะเรามาลำดับเลยครับผมเอาให้ครบสุร้านครับรอบนี้นะครับหนึ่งทั้งนี้ว่าไง <laughs> หนึ่งนะครับร้านเบนซ์ออดิโอร้านนี้อยู่ไสเกาะ
ละเอียด
ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมอยู่ในโซนของจังหวัดร้อยเอ็ดมีของนะในสต็อกนะครับเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตู้ลำโพงนะครับแล้วน่าจะมีบีโวแล้วนะใช่ไหมถ้าจำว่าผิดนะครับมีตู้ลำโพงด้วยนะครับเข้าไปติดต่อสอบถามที่ร้านเบนซ์ได้เลยท่านใดที่อยู่ใกล้เขตร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ร้อยเอ็ดเนี่ยจะมีอีกหนึ่งร้านก็คือ
ฮิปโป
ร้านฮิปโปออดิโอนะครับเพื่อนใส่คำว่าเมืองไทยเอาเลดบ่ฮึ
บ่แน่ใจคือกันนะ
<laughs> ฮิปโปออดิโอนะครับผมอยู่ที่ร้อยเอ็ดเช่นกันนะครับร้านนะครับบริษัทฮิปโปออดิโอเอาเลดจำกัดนี่มีสต็อกนะครับเหมือนกันเลยนะครับ Power Amp มีเยอะเลยนะครับสำหรับร้านฮิปโปนะครับอยู่ที่ร้อยเอ็ดเหมือนกันใกล้ที่ไหนไปเอาที่นั่นนะครับต่อไปร้านเซฟมิวสิกขอนแก่นตอนนี้ร้านที่ 3 แล้วร้านเซฟมิวสิกขอนแก่นนะครับอยู่ที่ขอนแก่นใกล้ขอนแก่นก็ไปเอาได้นะครับแล้วก็ขอนแก่นอีกที่หนึ่งนะครับอยู่อำเภอชุมแพนะครับร้านพี่บิ๊กชุมแพซาวเซ็นเตอร์อีกหนึ่งร้านนะครับอันนี้ก็สิมีคือกันครับผมตู้ลำโพงแล้วก็ power amp นะครับมีทุกรุ่นนะครับผมสำหรับร้านพี่บิ๊กนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์อีกหนึ่งร้านใหญ่นะครับผมสำหรับบุรีรัมย์โซนบุรีรัมย์นี่ไปเอาที่พี่ตุ๋ยอาทรได้เลยนะครับ power amp มีทุกรุ่นเช่นกันใกล้กันนะครับแถวเขตสุรินทร์อุบลศรีสะเกษพี่สายันพิมพรก็คือพิมพ์เข้าไปได้เลยก็สายันพิมพรนะครับทักหาได้เลยนะครับแกมีบริการส่งด้วยนะครับสามารถติดต่อกับพี่สายันได้เลยเขตสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลต่อมานะครับมุกดาหารร้านไพศาลมุกดาหาร power amp มีทุกรุ่นเช่นกันนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้หรือว่าข้ามฝั่งนะครับผมอยู่ใกล้ๆเข้าไปหาที่ร้านไพศาลมุกดาหารได้เลย ต่อมานะครับร้าน 3O Music อาจารย์ออฟเอ็กทีมซาอุดรนะครับอันนี้ก็เป็น dealer ตั้งแต่โอ้เราทำร้านแรกๆนะครับตั้งแต่นู่นเลยนะครับตั้งแต่อยู่ร้านเก่านะครับอันนี้ก็มีของพร้อมส่งทุกรุ่นนะครับแล้วก็จัดระบบจัดชุดด้วยอยู่ที่อุดรนะครับโซนอุดรธานีไปหาที่ร้าน 3O Music ได้เลยนะครับต่อมาร้าน ATA นครพนม หรือว่าร้าน AT เครื่องเสียงนะครับ AT เครื่องเสียงเนี่ยอยู่ที่นครพนม มีตู้ลำโพงโอ้ทุกรุ่นนะครับล่าสุดคือเอาไปส่งเบสทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ Power Amp มีครบทุกรุ่น สามารถไปติดต่อที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมได้เลยนะครับตอนนี้9ร้านแล้วครบนะครับครบแล้วงวดนี้ครบ 100%ครับผมงบครบแท้ครับครบแท้นะครับใกล้ที่ไหนไปเอาที่นั่นนะครับผมแล้วก็ชัยภูมิของเราก็บริษัท FA อยู่ที่อำเภอเนินสง่าเบอร์โทรศัพท์ 0810954500 ท่านใดที่ยังสงสัยว่าผมอยู่ใกล้ตรงนี้ผมไปเอาที่ไหนได้บ้างนะครับโทรมาถามในเพจได้เลยก็โทรมาถามที่เบอร์แล้วก็ทักมาถามในเพจได้เลย สอบถามเพิ่มเติมก็เบอร์โทรนี่ครับ081 ได้เลยครับ 0810954500 แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ